ฮัลโหลครับ ฮัลโหล test ทดสอบนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวที่ เป็นกระแสในตอนนี้นะครับ แล้วก็เราได้มีคำถามนะครับ หลายคำถามจากลูกค้าเหลือเกิน แล้วก็รวมไปจนถึงการใช้งานจริงนะครับ กับลูกค้า ที่เป็นกลุ่ม รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยมีความนิยมอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ แล้วก็หลายขนาด ซึ่งเราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยนะครับก็จะมีรถตั้งแต่ขนาดที่เป็น city car นะครับที่เป็น EV 100% นะครับ หรือว่าจะเป็นในลักษณะที่เป็นรถใหญ่ แต่ว่ามาช่วย เอาไฟฟ้าเนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับในลักษณะที่เป็นplug-in hybrid นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่เป็นรถ EV นะครับที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับหน้าปกของเราเนี่ยค่อนข้างทันสมัยนะครับ ก็จะมีรถ EV นะครับ แล้วก็ จะเป็น ภาพนะครับที่มีการใช้รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์นะครับ กับรถไฟฟ้าแล้วเอาไปใช้ในแบบไหน ถ้าเกิดใช้ไฟบ้านแล้วปัญหาไฟบ้านมีปัญหาจะแก้ยังไงนะครับ จะชาร์จรถอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็รบกวนนะครับช่วย กดแชร์นะครับ กดไลค์ใครมีเพื่อนบอกเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์นะครับในทั้ง Facebook ทั้ง TikTok นะครับ ทั้ง ไลน์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในตอนท้ายเนี่ยเราอาจจะมีการคุยกันในเรื่องของเคสที่ลูกค้าเนี่ยโดนฟ้าผ่านะครับมีอุปกรณ์เนี่ยโดนฟ้าผ่า แล้วเรามีการช่วยเหลือลูกค้าอย่างไรนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ในเคสของฟ้าผ่าเนี่ยเราก็จะ ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าเป็นในลักษณะที่เป็นภัยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในส่วนของ Dr. Green ของเราเนี่ยนะครับ เราก็มี วิธีการนะครับที่ช่วยเหลือลูกค้านะครับ แล้วก็เพราะว่าเราให้ความสำคัญของลูกค้าทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะ ได้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ เป็น กำลังใจนะครับให้กับเรา อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งบริษัท Dr. Green เราเนี่ยก็ดำเนินกิจการมา 12 ปีแล้วนะครับ 12 ปีนะครับที่อยู่กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับ ก็คือวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ยน่าสนใจนะครับเรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ยน่าสนใจมากเป็นเรื่องของรถ EV เลยนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าทั้งในลักษณะที่เป็น EV 100% นะครับเพียวใช้รถใช้ไฟฟ้า 100% กับใช้ในลักษณะที่เป็นปลั๊กอินด้วยนะครับแล้วลูกค้าของเราเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับโอเค เดี๋ยวเรามา คุยกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมเลื่อนสไลด์ โอเคเดี๋ยวนะครับ ปุ๊บโอเค ในเคสแรกนะครับเราก็จะเห็นว่า หน้าตาของรถไฟฟ้าของเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามี ลักษณะที่เชื่อมต่อกับไฟบ้านนะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า มี กลุ่มแรกนะครับก็คือว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้มี โซลาร์เซลล์นะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้ไฟบ้านในการชาร์จรถอยู่ซึ่ง ถ้าเกิดไฟบ้านมีปัญหานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไฟตกนะครับมีปัญหาเรื่องของ ground นะครับก็จะทำให้การใช้งานการชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ย ไม่ปกติ นะครับเพราะฉะนั้นจุดแรกนะครับที่คุณจะต้องทำการ มั่นใจเลยก่อนที่จะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือระบบไฟฟ้าที่บ้านของคุณเนี่ยจะต้องต่อได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งการต่อถูกต้องเนี่ย สิ่งที่ ต้องการสำหรับรถไฟฟ้าที่มาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือระบบ ground นะครับระบบ ground หรือว่าระบบสายดินเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเดินระบบสายดินให้ดีและรถไฟฟ้านะครับที่มีขนาดเล็กเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าที่มีขนาดเล็ก คุณจะต้องเลือกใช้นะครับ หรือว่าเลือกนะครับกำลังของ มิเตอร์จ่ายไฟเนี่ยนะครับให้อยู่ที่ประมาณ มีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 80% นะครับของกำลังการจ่ายไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ บ้านของลูกค้านะครับมีปัญหาเรื่องไฟตก อันนี้เป็นเคสจริงเลยนะครับที่พอเอารถไฟฟ้าไปชาร์จแล้วเนี่ยนะครับที่บ้านก็ไฟตกพอที่บ้านไฟตก ปัญหาไฟตกเนี่ยก็คือเดิมเนี่ยแรงดันไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ200ถึง240นะฮะสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ200ถึง240บางคนบอก220ใช่ครับ220แต่ว่า มาตรฐานนะครับที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยจ่ายให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ200ถึง240ที่เขา เขียนไว้นะครับในสเปคของการจ่ายไฟ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดไฟตก ไฟตกก็คืออะไรไฟตกก็คือว่าระดับแรงดันไฟฟ้านะครับหรือว่าระดับโวลเตจเนี่ย ตกลงมากกว่านั้น พอตกลงมากกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือค่าแรงดันเนี่ยมันตกลง การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับในเคสของลูกค้าเคสนี้เนี่ยเขาจึงต้องใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับซึ่งเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ย จะทำหน้าที่ในการเพิ่มนะครับหรือว่าปรับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยให้อยู่ในช่วงที่ปกติ ซึ่ง รถนะครับหรือว่า เครื่องชาร์จเนี่ยนะครับเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะ ชาร์จนะครับไฟให้กับรถได้อย่างต่อเนื่อง นะครับบางคนบอกว่าเป็นEV charging station อันนั้นก็ใช่ครับก็สามารถเอาไปใช้ เอาไปชาร์จที่สถานีชาร์จก็ได้นะครับแต่ในกรณีที่สมมุติว่าเราถ้าเกิดเรากลับบ้านแล้วเนี่ยนะครับแล้ว ที่บ้านเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ไฟตกนะครับซึ่ง ในกรุงเทพบางคนถามว่ามีเหรอนะครับว่า พื้นที่ที่ไฟตกเนี่ยนะมีนะครับก็มีลูกค้าหลายท่านเลยนะครับที่มาหาเรานะครับแล้วก็ได้แจ้งปัญหาว่ามีปัญหาเรื่องแรงดันไฟฟ้าตกนะครับสำหรับรถไฟฟ้าก็ไม่สามารถที่จะชาร์จได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้นะครับก็คือใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ซึ่งจะเลือกอย่างไรนะครับจะเลือกอย่างไร ก็คือดูจากนะครับดูจาก charger นะครับหรือว่า ตัวที่เขาให้มากับรถเนี่ยครับเวลาเราซื้อรถไฟฟ้ามานะครับบางท่านใช้รถขนาดเล็กนะครับยกตัวอย่างเช่นรถฟอมนะครับหรือว่า บางคนใช้โวลต์นะครับบางคนใช้ อย่างอูหลิงนะครับที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็ มีขนาดที่เหมาะกับเป็น city car นะครับแต่ว่าบังเอิญเนี่ยบ้านเราเนี่ยเกิดปัญหาไฟตกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยครับก็คือใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับถ้าเป็นรถเล็กนะครับขนาด 5K ก็โอเคแล้ว นะครับ ก็คือใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่เป็น mainline นี่แหละนะครับอย่างรุ่นที่ผมให้ดูในตัวอย่างนี้นะครับก็คือ เป็นรุ่น mainline นะครับเป็นรุ่น mainline ซึ่ง เราก็จะเห็นว่า มี หน้าตานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับที่คุณเห็นอยู่แล้วก็บางคนถามว่าอ้าวแล้วใช้รุ่นที่เล็กกว่านี้นะครับราคาถูกกว่านี้ที่เรา โฆษณานะครับซึ่งใช้สำหรับแอร์เนี่ยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้กับแอร์เนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยถูกดีไซน์มาเฉพาะนะครับให้ใช้กับแอร์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่ถ้าเกิดคุณใช้กับรถไฟฟ้านะครับใช้สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องใช้รุ่นที่เป็นอะไรครับจะต้องเป็น ถูกต้องครับก็คือเป็น mainline 5 kVA นะครับ mainline 5 kVA อย่างที่ผมได้โชว์ให้ดูนะครับในหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ถัดไปครับ ก็คือ ในกรณีที่ ลูกค้านะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ย จะมีท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มี บ้านเนี่ยอยู่กลางสวนนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะติดโซลาร์เซลล์ได้เนี่ยคำถามก็คือสามารถที่จะใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้หรือไม่นะครับคำตอบเนี่ยก็คือใช้ได้นะครับใช้ได้ โซลาร์เซลล์นะครับสามารถนำมาใช้ชาร์จรถไฟฟ้าได้ครับก็คือถ้าเกิดคุณมีรถไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็กนะครับรถไฟฟ้าที่เป็นขนาดเล็ก สามารถที่ใช้รุ่น 5K ได้นะครับหรือถ้าเป็นรุ่นที่เป็นลักษณะที่เป็นplug-in นะครับ Hybrid EV เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชาร์จได้เหมือนกันนะครับลูกค้าของเราเนี่ยนะครับใช้ชาร์จรถเบนซ์เลยนะครับก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น 5 kVA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะครับง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดคุณมีรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็น ขั้นต่ำเลยนะครับที่ต้องการเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็คือรุ่น 5 kVA นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไซส์นะครับหรือว่าขนาดของอุปกรณ์ชาร์จนะครับหรือว่า charger สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมีกระแสมากขึ้นนะครับคุณก็จะต้องใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือว่าใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่า ในเคสนะครับที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็น PHEV เนี่ยสรุปเลยนะครับอันนี้สามารถที่จะใช้รุ่น 5 kVA ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ ลูกค้าของเรานะครับได้ใช้จริงนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเมื่อกี้เป็นรูปทางด้านหน้านะครับอันนี้เป็นรูปทางด้านหลังนะครับรูปทางด้านหลังเองเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น รูป ที่แสดงให้เห็นว่าเรา มี เบรกเกอร์นะครับมีเบรกเกอร์ที่ ให้ความปลอดภัยนะครับในเรื่องของ ไฟที่จะจ่ายเข้ามานะครับแล้วก็ไฟที่ จ่ายออกไปนะครับในลักษณะที่มี ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่า ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับคุณเห็น เบรกเกอร์นะครับซึ่งเบรกเกอร์อันนี้ก็จะทำการทริปนะครับเมื่อไฟฟ้าเนี่ยมีความผิดปกติเพราะฉะนั้นในเรื่องของ safety ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเบรกเกอร์มีความสำคัญนะครับจะต้องมีแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีตัว Surge Protection นะครับหรือว่าตัวกันไฟกระชากนะครับแล้วก็จุดที่อะไรครับเมื่อกี้ที่เราเน้นกันเลยก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีอะไรครับสายดินนะครับที่ดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเป็นข้อที่ต้องการเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ โอเคอันนี้เป็น รูปทางด้านหลังนะครับเมื่อกี้เราเห็นรูปทางด้านหน้ากันไปแล้วนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ไม่น่าจะ มีคำถามนะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามก็สามารถเขียน ถามมาทางแชทได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเราคุยกันต่อ ซึ่งถ้าเกิดมีคำถามนะครับก็คือว่าถ้าเกิดรถไฟฟ้าของคุณเนี่ยเกิดมีขนาดใหญ่ขึ้นจะทำยังไงนะครับก็หลักการง่ายๆเนี่ยก็คือคุณก็ไปดูด้านหลังนะครับหรือว่าไปดูฉลากที่อยู่กับ charger นะครับที่มากับรถนะครับที่ติดมากับรถซึ่งอันเนี้ยก็จะบอกครับว่าเป็น1เฟสนะครับหรือว่าเป็น3เฟส ใช้ไฟขนาดกี่แอมป์ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลือกนะครับเลือก ไซส์ของหม้อเพิ่มไฟนะครับหรือว่าไซส์ของ Stabilizer หรือว่าไซส์ของ Solar Inverter เนี่ยให้เหมาะสม นะครับกับรถไฟฟ้าของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลายขนาดเลยทีเดียวนะครับทั้ง 5K นะครับ 10K นะครับ 20K 30K นะครับหรือว่าบางท่านเนี่ย ใช้นะครับที่เป็นลักษณะของสองหัวเนี่ยนะครับอันนี้ก็เราก็จะมี stabilizer หรือว่ามี inverter ที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่นำมาแชร์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มาช่วยนะครับให้คุณได้ มีส่วนที่จะ มีข้อมูลนะครับที่สามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเวลา ตัดสินใจเลือกใช้ โซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าในการแก้ปัญหา ไฟฟ้าไม่เสถียรหรือว่าอยากใช้ ไฟฟรีนะครับในการชาร์จรถไฟฟ้าซึ่งถ้าเกิดใคร จำได้นะครับก็คือว่าผมเนี่ยได้เคยแชร์นะครับไปครั้งหนึ่งก็คือว่ามีวิดีโออยู่ตอนหนึ่งเนี่ยที่เราได้เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาชาร์จ นะครับเราเอาโซลาร์เซลล์เนี่ย มาชาร์จรถไฟฟ้านะครับซึ่ง อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะครับที่เราใช้ ในวิดีโอนั้นเนี่ยนะครับก็มีขนาดเท่ากับ 5 kVA ด้วยนะครับมีขนาดเท่ากับ 5 kVA ซึ่งหลักการในการคำนวณเนี่ยนะครับก็คือว่าจะต้องให้กระแส นะครับที่รถไฟฟ้าใช้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับไม่ควรที่จะอยู่ปริ่ม 100% อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าจะทำให้อุปกรณ์นะครับหรือว่าอายุของอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยสั้นลงนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าความร้อนเนี่ยนะครับความร้อนจะเกิดขึ้นสูงนะครับแล้วก็ทำให้ อุปกรณ์เนี่ยอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับโอเคครับก็วันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากที่จะคุยกับเราเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะไลน์นะครับสแกน QR code นะครับทักเรามาทางOfficial นะครับ ไลน์ หรือว่า ไลน์ OA นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาคุยก็ได้ครับที่เบอร์ 0926382229 0926382366 ครับ 0926382723 ทักเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางหรือว่าจะเข้าไปดู ร้านนะครับในทาง ไลน์ Myshop หรือว่าบน ลาซาด้า ทาง ช้อปปี้ นะครับอันนี้ก็มีร้านที่เป็นออนไลน์ store ให้พวกเราได้เข้าไปดูนะครับได้เข้าไปศึกษาข้อมูลกันก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิด คุณผู้ชมนะครับเห็นเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับหรือว่า Stabilizer บางท่านเรียกว่าหม้อเพิ่มไฟหม้อดึงไฟหม้อดูดไฟเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ AVS AVR นะครับแล้วก็มีโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมไปจนถึง โซลาร์เซลล์ที่เป็นลักษณะที่เป็นแบบม้วนพับได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็หวังว่าตัวอย่างนะครับแล้วก็เคสที่นำมาแชร์วันนี้สำหรับการชาร์จรถ EV นะครับแล้วก็การชาร์จรถ ที่เป็น Plug-in Hybrid EV เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ